How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
เป้าหมายการเรียนรู้มันเปลี่ยนแล้ว ที่เด็กต้องอธิบายได้บอกได้เฉยๆนี่ไม่ใช่ แต่พอศตวรรษที่21เนี่ยเด็กต้องคิดอะไรเป็นเด็กต้องทำอะไรเป็นครับเป้าหมายถ้าเรียนรู้แล้วเนี่ยเด็กสามารถคิดทำแล้วต้องสรุปมาเป็น concept สรุปมาเป็นหลักการได้เลย คือกระบวนการทำงาน และวิธีแก้ปัญหาวิธีพัฒนาวิธีการเหล่านี้ต้องติดตัวเด็กให้ได้ เพราะความรู้มันจึงกลายเป็นตัว how to วิธีการแต่ประเทศไทยเปลี่ยนแต่เป้าหมายแต่ไม่ได้เปลี่ยนวิธีครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับส่วนใหญ่นะครับ90%ยังเหมือนเดิมครับการเรียนแบบเหมือนเดิมก็ยังเป็น passive learning เหมือนเดิม แต่เป้าหมายการเรียนรู้ของประเทศไทยหลักสูตรประเทศไทยมันเปลี่ยนไปเมื่อ12ปีที่แล้วครับ เป็น active learning แล้ว เป็นความสามารถในการคิดการแสดงออกแล้ว การสร้างความรู้เองแล้ว การนำความรู้ไปต่อยอดได้แล้วการนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้แล้ว การเรียนรู้เพื่อรู้จักตัวเองได้แล้ว และสามารถพัฒนาตัวเองให้เต็มศักยภาพแล้ว การเรียนรู้จะต้องเกิดทั้งความรู้เกิดทั้งคุณธรรมและค่านิยม และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ทำงานกับคนอื่นได้ ในโลกนี้อย่างมีความสุข นี่คือเป้าหมายของยูเนสโกครับ เห็นไหมครับเป้าหมายเดียวกันเลยสอดคล้องตรงกันเป๊ะเลยครับ แต่วิธีการกลับไม่มีใครเปลี่ยนเปลี่ยนได้น้อยมากประมาณ 10% เท่านั้น จากระดับ อนุบาลจนถึงอุดมศึกษาเลยนะครับ เพราะการเรียนรู้ในแบบเดิมเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ในยุค 1.0 นะครับ